สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Channel JANJAO นะครับผม วันนี้นะครับก็อยู่กันในเกม Fishing Superstar นะครับ ผมเล่นลองดูเล่น ลองเล่นดู <laughs> เออ ลองเล่นดูแล้ว รู้สึกว่ามัน มันก็มีความคลาสสิกของของเกมอยู่นะสำหรับเกมนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาพาไปเล่นนะครับ ไม่ได้มาสอนนะครับ เพราะว่าผมก็ <laughs> ดำน้ำมาอยู่ตอนนี้ ใครเล่นเก่งๆก็คอมเมนต์สอนได้นะครับ <laughs> โอเค อันนี้จะน่าจะเป็นกิจกรรมหรือเปล่า สิทธิพิเศษ อือหือ ตอนนี้ผมก็มีคันเบ็ดแบบว่า ระดับอุปกรณ์ร้อย ร้อยแปดนะ เลเวลร้อยแปดครับ Event Refine Upgrade Refine Upgrade คืออะไรวะ ใช้ สิบหก อันค่อยจะบวกขึ้นได้นะครับ อืม ไอ ไอตัวนี้ผม ผมได้มา มันอัปเกรดไม่ได้อะ มีฉายาด้วยครับ ฉายาน่าจะ น่าจะเป็นแบบว่า มันมีน่าจะเป็น อ่า พวก พวกสแต็ก อ่า อันนี้สมาธิบวกสี่นะ โอเค อันนี้ความไวบวก บวกเยอะเลยนะตัวนี้ เลือก เลือกใช้ตัวนี้ดีกว่า โอเค อันนี้ก็อัพเลเวล อัปเกรดเป็นแรงค์หก แต่ตัวนี้มันสิบ สิบสามแล้วไง ผมจะเอาตัวนี้นะ แล้วก็พวกชุดพวกอะไรนะ ดูที่ character ดูชุด เพิ่มพลัง พลัง สองร้อย นะครับ แล้วก็โจมตี สองร้อยยี่สิบ อันนี้ก็เพิ่มเยอะอยู่นะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 มันมีอัปเกรดครับ อ๋อ เฮ้ย อัพ อัพเยอะอยู่นะ อัพเยอะ อัพเยอะ ไป ผมมีอยู่ สิบ สิบสาม ตอนนี้ ก็เลย สิบสอง นะครับ บวกสองไปละ เอาสักบวกห้านะ ไม่ถึงนะ วัตถุดิบ วัตถุดิบไม่ถึง ไม่ ไม่ถึง ใช่ไหม เกรด ไม่พอครับ ใบอัปเกรด อันนี้จะเป็นเหยื่อ อ่า เกรด S นะครับ อันนี้ก็เปิด อืม เปิด สองหมื่น แต่ผมไม่เปิดดีกว่า คือมันมีพวกแบบดีๆอยู่นะ แต่มัน มันใช้พวกดาวอะไรเยอะมากนะครับ เกมนี้ทำไมมัน มันไม่เต็มแบบ มันไม่เต็ม <laughs> เต็มจอ ทุกคนดู เหมือนมัน เหมือนมัน จอมันแค่นี้ หรือมือ มือถือผมมันใหญ่ไปมั้ย ไป เดี๋ยวผมจะไปตกปลาให้ดูนะครับทุกคน ก็พอตกได้อยู่นะ normal นะครับ ก็ปกตินะ ปึ๊บ นี่ ไม่รู้ว่าถึงแม็กหรือเปล่า กูส นะครับ พอมันสั่นปุ๊บ เราก็จัดเลยครับ เราก็หมุนขวานะครับ ดูสีหน้าปลาด้วย ถ้ามันดุ มันจะดึงไปไกลนะครับ อ้าว ขึ้นมาเรียบร้อย ผมเลเวลแปดแล้วเหรอ ใช้เหยื่อดีๆมัน อี พี ก็เยอะนะ ใส่อคอ อคอ อควาเรียม อควา อควา อควาเรียม เออ อ่านยากอะไรขนาดนั้น มันไม่ยากนะ เวลาฝึกฝนกันแล้ว ถ้ามันฝึกฝนจะสามารถแข็งแกร่งขึ้น ไปดูที่เมนู character นะ แล้วก็ไปที่ฝึกฝนนะครับ สามารถฝึกฝน character เพิ่มพลังความว่องไวและสมาธิได้ที่ นี่ ลองดู ผม ผมนี่จัดไปก่อนเลย ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องให้ฝึกฝนนะ เอ่อ ความไวเหรอ สตาร์ไม่พอดาวไม่พอนะ ผมเอาไปเปิด อ่า เอาไปเปิดหาคันเบ็ดนะ <laughs> หมด ไม่ <laughs> เป็นไร เฮ้ย normal ครับ perfect จัดไป ปลาตัวใหญ่ปะเนี่ย เรียบร้อย ขึ้นมา สอง เอส ครับผม เดี๋ยวใส่ไปตู้ปลานะ ผมไม่ ไม่อยากอ่าน อะคอ อะคอเรียม อะคอ อะควาเรียม ตู้ปลาจบ อืม ไม่ต้องไปอ่านยากขนาดนั้น <laughs> Good รอให้มันสั่นนะครับทุกคน แล้วเราก็จัดไป เรียบร้อย สอง เอส ครับ ไม่ต้องอวดนะ อีเวนต์ได้รับชิ้นส่วนลัคกี้เหรอ ใส่เข้าไป มาตกกันต่อครับ ผมว่าเหยื่อมัน มันให้ผมมาแรกๆ เยอะอยู่นะ สองร้อย กว่า เป็นไซส์ เอส ด้วย เอาปลา ปลาดิ้นแรงกัน มันดุครับ ปลามันดุ มาเขียวเราก็ เราก็จัดเลยครับ อืม คันเบ็ดเพิ่มควบคุม สิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ถัดไปจะมีระยะเวลา ห้า ห้า นาที ผมได้ เอฟเฟกต์ ห้า นาทีแล้ว ให้อาหารธรรมดานะครับ ให้อาหารปลาทั้งหมด อืม สายฟ้าผมเหลืออยู่ ยี่สิบแปด ก็ไม่ถือว่าน้อยหรอก มา อื้อหือ คือผมไม่ได้เติม ไม่ได้เติมตังค์นะเกมนี้ คือมันให้ วี ไอ พี ห้า ผมมาเลย คิดดู ใส่ อควาเรียม ตกลง เยอะอยู่ เยอะอยู่ อี พี ทีละเกือบร้อยนะครับ ประมาณ เก้าสิบ กว่า ลง เพอร์เฟกต์ ครับ มันดุ มันดุทุกคน เดี๋ยวสายเบ็ดมันจะขาด มันจะตึงกันไป โอเค สามเอ็ดอีกเลยครับ ปลาเชอรี่แซลมอนนะ ตัวนี้ ปลา ใส่เข้าไป อีกตัวหนึ่งน่าจะเลเวลเก้านะครับ ดูจากทรงแล้ว โอเค มัน มันโมโหแล้วครับ ปลามันโมโห แต่จังหวะนี้เราก็ต้องเอาขึ้นอยู่แล้วล่ะ เลเวลเก้าเรียบร้อยครับ อือหือ มีอาหารล่อด้วย สองเอส ด้วยเหรอ ปลาพิงค์เทลนะครับ ทำลายสถิติปลาใหญ่ของตัวเองด้วย รับสตามิน่า ขยายอควาเรียมนะ ตกปลาต่อ ต่อไปจะแนะนำเกี่ยวกับฉายา ฉายาไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องแนะนำนะมั้ง อืม เราก็ใส่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอดู ดูเหยื่อก่อนนะครับ ไซส์ S ไซส์ R ด้วยเหรอ ไซส์ R เหรอ ไหน เราติดตั้งปุ๊บมันจะได้ปลาไซส์ R ไหม อย่าลองดูนะครับ โอเค นึกว่าจะหลุด อ๋อ ตัวนี้ ตัวใหญ่อยู่นะ เฮ้ย ปลาแซลมอนเกรด S นะครับ ทำไมเกรดมันน้อยยัง S เองเหรอ โอ้แต่มันมันได้ อี พี เยอะนะตัวนี้ ตอนนี้มีอยู่หกขยายไปอีก โอเค ใส่เข้าไป ไม่ต้องดูครับ อยากได้ไซส์ R ไม่รู้ว่าไซส์ R มันจะใหญ่กว่า สาม เอส หรือเปล่า Good นะครับ ดี ถือว่าดีอยู่ ปลาอยู่ในในสถานะดำน้ำ ในกรณีกรณีหมุนรอกเท่าไหร่ก็ไม่สามารถดึงปลาเข้ามาได้ ต้องกดรอกค้างไว้ ถ้าไม่กดค้างพลังปลาจะสูงขึ้น อ๋อ อ๋อ อย่างนี้เหรอ ถ้ามันเป็นแบบสีสีม่วงๆมันต้องกดค้างไง เข้าใจละ เราก็เรียนรู้กันไปนะฮะ <laughs> ไซส์ไหนวะเนี่ย ไซส์ เอส เอส นะครับ ใส่อควาเรียมไป ไม่พอเหรอ มันไม่พอครับ เดี๋ยวผมจะขายเลยนะ ผมไม่ต้องการหรอก เลี้ยงปลาให้ใหญ่ไม่ ไม่น่าจะได้เยอะ ถ้าไม่ใช่ตัวใหญ่มากๆ ดูจากทรงละ โอเค เดี๋ยวต้องดูปลาดีๆนะครับ เผื่อมันมุดน้ำนะ <laughs> นี่ไง นี่ไง เออ ขึ้นมา ถือว่าเราแบบว่าศึกษาได้ดีนะ <laughs> แจ้งข่าว ปลาก็เยอะอยู่ ขายไปครับ ใกล้จะเวลสิบละ โอเค ไอ้ปลามันมุดน้ำอยู่ เอ้ย มุดอีกละ โอเค ขึ้นมา มุดอีกละ อืม ยากว่ะ ปล่อยปลามันไหลกัน เอ้ย ตึงว่ะ ตึงว่ะ ขึ้นมา ไอปลาตัวน้อย เพิ่มควบคุม สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะปลาแล้วได้โชค เอฟเฟกต์ถัดไป เย็ดเค ได้สาม สาม เอส ด้วยทุกคน แต่ผมก็เคยได้ละก่อนหน้านี้ แต่มันก็ได้ไง ก็ถือว่าดีอยู่ฮะ ปึ๊บ normal นะครับ มา ยาวๆไปดิ สองเอส ครับผม โอเคครับสำหรับ EP นี้นะครับก็ขอจะเป็น EP ที่หนึ่งนะครับ ถ้าผมเล่นต่อผมก็จะมี EP ต่อไปนะครับ อาจจะสลับกับเกม Age Fishing ด้วยนะครับ ผมรู้สึกเล่นเกมนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันอยู่นะ น่าเล่นต่อนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ